ใช้ชีวิตคู่กันมานาน ล่าสุดเผยข้อความแบบนี้ คนบันเทิงแฟนๆแห่ยินดี บอย-เจี๊ยบ พิจิตตราหลังมีข่าวดี อีกหนึ่งคู่รักที่ใช้ชีวิตคู่กันมานาน เคียงข้างช่วยกันทำงานอย่างดีมาโดยตลอด ระหว่างเจี๊ยบ พิจิตตราและบอย พีซเมคเกอร์ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดข่าวดีก็มาอีกครั้ง กับเรื่องราวของการขยับขยายธุรกิจ โดยหนุ่มบอยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท บอยพีท เผยข้อความระบุว่า ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในการเปิดร้าน แอท ชาบูคิง นะครับ แฮชแท็ก วันนี้ชาบูหวานมาก ในขณะที่คนบันเทิงไปร่วมยินดีจำนวนมาก ทางด้านหนุ่มโอบโพสต์ข้อความยินดีบอกว่า ยินดีกับลุงบอยและป้าเจี๊ยบนะครับ สำหรับ แอท ชาบูคิง สาขาใหม่ สาขาพระรามเก้า ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เพราะสองสามีภรรยาคู่นี้ขยันสร้างงานสร้างอาชีพ